เผยโฉมหน้าศิลปินหนุ่มสุดหล่อที่น้องปีกรี๊ดหนักมาก เป็นลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของแม่แอฟทักษอรเลยค่ะสำหรับน้องปีใหม่ ที่ตอนนี้เผลอแป๊บเดียวอายุเจ็ดขวบแล้ว แถมในเรื่องความสวยก็ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเดินหน้าตามรอยแม่แอฟสุดๆ ส่วนเรื่องความสามารถสาวน้อยคนนี้ก็รอบด้านจริงๆค่ะ ทั้งเต้นทั้งร้อง เรื่องการแสดงก็มีออกมาให้ได้ชมกันบ้างแล้ว และล่าสุดใน Instagram Account as Polyplus จัดให้ ได้โพสต์คลิปของน้อง แม่แอฟที่วิดีโอคอลกับน้องปีใหม่ซึ่งอยู่ทางบ้าน โดยในคลิปจะเห็นว่าแขกรับเชิญในรายการสามแซบนั้นคือ thetoys และน้องปีใหม่ ชื่นชอบ thetoys มาก ขนาดที่ว่ากรี๊ดลั่นบ้านเลยค่ะ โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า เปิดตัวแฟนคลับ number one ของ thetoys แฮชแท็กอมวยปี ไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เขาบอกปีเขาบอกไม่อยากอยู่พวกเราเขาบอกให้กลับกล้อง
ไม่อยากไม่เห็น ปีอีกแล้ว อีกรอบไหม ปีปีกรีดดังๆปีกรีดดังๆปีกรีดดังๆปีกรีด
ไอ้กิ สัญญาด้วยดิ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ